ครับก็วันนี้ครับผมจะมาสาธิต การทำงานของ Disc Lock Alarm นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ หลักการทำงานง่าย ๆของมัน เพียงแค่คุณ สอดตัว Disc Lock Alarm นี้เข้าไปนะครับ ให้พอดีกับ รูดิสของคุณหรือว่าจะใส่รูนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องเล็งนิดนึง นะครับ เพียงแค่สอดเข้าไป กด ปุ่มนี้ จะมีสัญญาณนะครับ บอกว่ามันเริ่มทำงานแล้ว ครับ แล้วเมื่อ ได้สักแป๊บหนึ่งถ้าหากว่ามีคนกระแทก คอรถของคุณ มันจะส่งสัญญาณเตือนครับ นี่จะเป็นสัญญาณเตือนครั้งแรก เมื่อมีคน พยายามที่จะโจรกรรมรถของคุณ แล้วเมื่อมีการกระแทกซ้ำอีกครั้ง สัญญาณจะร้อง ดัง อีกครั้งหนึ่งเป็นสัญญาณแบบยาวๆเลยครับ ง่ายๆครับ ถ้าคุณต้องการจะหยุดเสียงนี้ คุณก็เพียงแค่ใส่กุญแจที่ได้มานี้ครับ เข้าไป บิดกลับ เท่านี้ครับ เสร็จเรียบร้อย